เสร็จส่งงานอีกคันครับคันนี้ทดลองขับเบรกเรียบร้อยนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็เราได้ไปทดลองเบรกเรียบร้อยแล้วคันนี้ลูกค้ามาจากภูเก็ตนะครับทุกคนนี่ครับทุกคนเลยเราพามาชมนะ ลูกค้าเดินทางไกลมาจากภูเก็ตมาหาดใหญ่เลยนะครับเพื่อที่จะมาใส่ติดตั้งเบรกกับผมนี่ครับติดตาม TikTok ติดตามทางเพจมานานนะครับก็ หาความรู้นะครับจากเพจจาก TikTok ของเรามานานนะครับติดตามเป็นแฟนคลับเป็น FC นะครับพี่ท่านลูกค้าท่านนี้ยอมใจเลยจริงๆนะครับนี่ครับ พามาชมนะครับ คุณภาพนะครับของคุณภาพงานคุณภาพนะครับชุดเบรกนะครับ 20Z PANAMERA นะครับ แท้เบรกแท้ custom นะครับถอดจาก Porsche Cayenne นะครับก็ยกมาทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคาลิปเปอร์นะครับหน้าหลังนะครับแล้วก็จานเราเบิกใหม่ผ้าเบรกเราเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับเบรกมือไฟฟ้านะครับเบิกใหม่ทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับมาให้ดูชุดเซ็ตนะครับรายละเอียด detail นะครับข้างหน้านะครับล้อหน้านะครับจากคาลิปเปอร์6 pot นะครับทำสีพิเศษเลยครับสีเหลืองสะท้อนแสงตัวนี้สีพิเศษอยู่ใน กลางแจ้งกลางแดดเนี่ยสะท้อนแสงเป็นสีเหลืองเงางามมากนะครับบอกเลยหล่อลงตัวนะครับจับคู่กับจาน400 มิลนะครับ hub นะครับตัวเป็น hub ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเกรด70 75เลยนะครับหมุดเรา custom ใหม่หมดเลยนะครับเป็นหมุด ตัวเล็กนะฮะหมุดตัวเล็กใหม่หมดเลยนะฮะตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ ให้ทุกคนดูนะครับชุดหมุดนี่ครับเรา custom ให้ใหม่นะฮะเป็นหมุดพิเศษเลยนะครับไม่เหมือนใครนะครับแตกต่างจากเจ้าอื่นแน่นอนนะครับ custom ให้ดูเป็นความหรูหรานะครับความ ดูแข็งแรงนะครับเป็น พรีเมียมนะครับบอกเลยนี่ครับกัดลายจานนะครับสั่งได้ custom ได้ทั้งหมดเลยนะฮะก็ลูกค้าใส่ล้อมาแล้วนะครับจับคู่กับ120หล่อลงตัวจริงๆนะครับรถสมรรถนะสูงความเร็วสูงนะครับ เดินทางไกลมีครอบครัวมีลูกนะครับ แนะนำเลยนะครับชุดเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็น 18Z 20Z นะครับเลือกติดตั้งได้เรามีราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปบอกราคานะฮะ มาดูข้างหลังกันบ้างครับคันนี้นี่ครับข้างหลังนะครับเป็นคาลิปเปอร์4 pot นะครับจาน380 มิลนะครับแท้นะครับบอกเลยว่าคาลิปเปอร์เราแท้ 100% นะครับ ตัว hub นะครับตัว hub หลังเป็นสีทองนะครับนี่ครับเป็นสีทองด้วยนะครับก็ตามคอนเซปต์ลูกค้าต้องการนะครับสีเหลืองแจ๊ดแจ๊ดจี๊ดจี๊ดนะครับลูกค้าอยากได้แนวนี้เลยนะฮะ นี่ครับสีจี๊ดมากนะครับบอกเลยสีนี้เนี่ยค่อนข้างจะเห็นน้อยนะครับปกติเราไม่ค่อยได้ทำสีนี้นะฮะก็ จะเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่นะครับใครที่มีงบนะครับ อยากจะอัปเกรดเบรกสักหนึ่งนะครับอัปเกรดเบรกสักชุดหนึ่งนะครับอยากได้ ชุดเบรกความปลอดภัย6 pot นะครับเป็นเบรกแท้ custom มือ2นะครับราคาเนี่ย เรามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ 30,000 กว่าบาทคู่หน้านะครับบอกเลยว่า เลือกสีเลือก custom จานได้เลือก hub 4 hub ได้นะครับ เลือกได้หมดเลยตามต้องการนะครับ มาปรึกษามาคุยกันนะครับ ทัก inbox ทักเพจมาคุยกันได้นะครับ ก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ จริงๆเอเวอเรสต์เราทำไปเยอะมาก ตอนนี้น่าจะเป็นคันที่ 10 กว่าแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งชุดเบรกนะครับ Everest Raptor V6 Raptor Diesel นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา และที่สำคัญคือรุ่นอื่นเราก็ทำหมดนะครับ Toyota Isuzu นะครับ Titan นะครับ Mitsu ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ Mazda ทำหมดนะฮะรถเก๋งเราก็ทำนะครับ PPV SUV นะครับแต่งทุกรุ่นทุกแนวนะครับ ก็ ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อัปเกรดเบรกใส่ล้อใส่โช้คนะครับ ก็มาปรึกษามาคุยกันได้นะครับ ใส่แล้วต้องดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันเหมือนคันนี้ครับ